สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆนักศึกษาทุกคนนะครับที่รับการฝึกปฏิบัติงานอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้พบกับรายการพิเศษของศูนย์จัดหางานของเรานะครับ กับรายการ Internship Clinic หรือคลินิกฝึกงานทุกปัญหามีทางออกนะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับ พบกับพี่หมอดอยนะครับ จะเป็น เอ็ม ซี ในรายการนี้ แล้วก็จะอยู่กับน้องๆจนจบรายการเลยครับ เป็นไงบ้างครับ น่าจะประมาณเดือนกว่าๆละที่น้องๆได้ออกไปฝึกงานได้ออกไปทดลองทำงานจริงๆ รู้สึกยังไงกันบ้างครับ เหนื่อยไหมครับท้อไหมครับ ลองมาพูดคุยในช่องคอมเมนต์ของไลฟ์ของเรานี้ได้เลยนะครับสำหรับรายการคลินิกฝึกงานของเรานะครับ น้องๆครับพี่ๆฝ่ายฝึกปฏิบัติงานนะครับ ได้รวบรวม สิบ ประเด็นปัญหาสำหรับนักศึกษาฝึกปฏิบัติงานนะครับ ที่ได้รับ ในการที่ขอคำปรึกษามากที่สุดนะครับ วันนี้พี่ดอยนะครับจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับที่ เจอปัญหาต้องการการแก้ไขนะครับ สามารถนำแนวทางนี้ไปแก้ไขได้เลยนะครับ หรือหากใครเจอปัญหานอกเหนือจากนี้นะครับ พี่ๆฝ่ายฝึกปฏิบัติงานนะครับ เดี๋ยวพี่จะขอแนะนำมีพี่รุธพี่อิง พี่นุ่ม และพี่กุลนะครับ ที่น้องๆน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ก็ยังคอยรับฟังและคอยช่วยเหลือน้องๆตลอดจนเสร็จสิ้นการฝึกปฏิบัติงานนะครับ อ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาพบกับประเด็นปัญหาแรกกันเลยนะครับ โดยมีพี่รุธนะครับที่จะมาให้คำตอบกับเรานะครับ ไปที่คำถามแรกครับ ไปฝึกงานแล้วไม่เป็นแบบที่คิดไว้ขอเปลี่ยนที่ฝึกงานได้ไหมครับ
สมัครงานแล้วก็ไปสอบถามทางสถานประกอบการนะครับผมว่าเนื้องานตั้งแต่แรกเลยเป็นยังไงครับผมแล้วก็ตำแหน่งที่ทำเนี่ยได้รับเนื้องานเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับซึ่งน้องๆเนี่ยจะต้องดูแล้วก็ ในรายละเอียดตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับผมซึ่งเราจะมาดูว่าเป็นไปตามที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังของนักศึกษาเนี่ยเป็นไปแนวไหนถ้าสมมติว่างานที่ได้รับมอบหมายเนี่ยตรงสายกับนักศึกษาที่เรียนมานะฮะ อยากจะให้นักศึกษาลองเปิดใจครับผมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆงานเหล่านั้นนะครับผมอาจจะไม่ตรงกับ skill ที่เราได้รับมาจากมหาวิทยาลัยแต่ว่าถ้าเราเปิดใจแล้วก็เรียนรู้กับมันเราอาจจะได้ skill ใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาครับผมเราอาจต่างจากที่เราในเรียนในห้องเรียนครับ แล้วมันจะทำให้เราอะได้ skill นั้นติดตัวกับของเราติดตัวกับเราและไปทำงานในอนาคตทำให้เรามีโอกาสมากมายในการทำงานในอนาคตครับผมเพราะมันจะต้องเขียนเรซูเม่ของเราด้วยแต่ในกรณีที่ ไม่เป็นไปตามคาดหวังและไม่ตรงตามหลักสูตรที่นักศึกษาได้เรียนมาอย่างเช่นได้รับมอบหมายให้ไปทำงานอย่างอื่นอย่างเช่น ให้ไปซื้อกาแฟ หรือว่าให้ไปดูแล อ่า อย่างอื่นที่ไม่เป็นไม่ตรงไม่ตรงตามสายอย่างเงี้ยครับผมอันเนี้ยนักศึกษาสามารถแจ้งอาจารย์หรือว่าพี่ๆส่วนจัดหางานได้เลยของของเราก็จะมีกระบวนการที่จะช่วยเหลือนักศึกษาตามขั้นตอนของมหาวิทยาลัยต่อไปครับ สำหรับคำถามนี้นะครับเจอไม่บ่อยแต่ก็เจออยู่อันนี้เป็นคำถามค่อนข้าง sensitive นิดนึงครับผมซึ่งการที่เราจะเจอกับเพื่อนร่วมงานที่เป็น toxic เนี่ยแน่นอนครับผมว่าเราไม่สามารถที่จะเลี่ยงได้เนาะเพราะฉะนั้นนะอย่างแรกเลยนะฮะเราจะต้องทำใจครับผมเรียนรู้กับเขาว่าเขาอะเป็นคนประเภทนี้นะครับผมเมื่อเราเรียนรู้เปิดใจแล้วเราก็ต้องยอมรับครับผมยอมรับว่าเราจะต้องอยู่กับเขาไปอย่างนี้อีกประมาณสี่เดือนนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเก็บเรื่องราวดีๆไว้นะครับผมอันไหนที่มันเป็น toxic ของเราเราก็ปล่อยทิ้งไว้คำว่า toxic อ่ะมันบอกตรงตัวอยู่แล้วเป็นสิ่งที่เขาไม่อยากเก็บไว้อยากเขาอยากจะปลดปล่อยออกมาเราก็ไม่ต้องเก็บคำ toxic เหล่านั้นมาไว้ในใจของเรานั่นเองครับผมค่อยแก้ปัญหาไปทีละอย่างนะครับผมส่วนเรื่องที่เราจะต้องอยู่กับเขาไปตลอดไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าต้องพักอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยครับผมเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้อยู่แล้วนะครับผมอย่างแรกที่เราจะปรึกษาได้นะครับบุคคลแรกก็คือจะเป็น เอช อาร์ ของทางบริษัทนั่นเองครับผมก็ลองสอบถามทาง เอช อาร์ ว่าสามารถเปลี่ยนห้องพักได้ไหมหรือว่าเปลี่ยนออกมาอยู่กับข้างนอกได้ไหมซึ่งแน่นอนครับผมว่าการออกมาอยู่ข้างนอกอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะครับผมน้องๆอันนี้ก็ต้องแก้ปัญหา step by step ไปนะครับผมอย่างไรก็แล้วแต่ครับผมอยากให้น้องๆคำนึงถึงว่าการฝึกงานที่เราไปฝึกแล้วไม่อยากให้กระทบต่อการฝึกงานอยากให้การดำเนินการฝึกงานฝึกไปต่อจนครบสี่เดือนครับผม
ครับ
ได้ไหมอ่ะ
สี่สามสองหนึ่งเริ่มค่ะ
ครับผมสำหรับอีกประเด็นหนึ่งครับพี่รุธร้อนแรงไม่แพ้ข้อแรกเหมือนกันนะครับกับคำถามที่ว่าเจอเพื่อนร่วมงานที่เป็นนักศึกษาด้วยกันแล้วก็เป็นคน
อืม
toxic มากๆเลยแต่ต้องอยู่ที่พักรวมกันแล้วก็บริษัทมีที่พักให้ทำงานก็ทำด้วยกันแบบนี้ควรจะทำไงดีครับ
ครับ อันนี้เป็นคำถามที่ไม่ค่อยเจอบ่อยแต่ว่าเจอแล้วก็เป็นประเด็นอยู่เหมือนกันครับผมอย่างแรกนะครับนักศึกษาที่เราไปฝึกงานแล้วมีที่พักให้แล้วก็เราไปเจอเพื่อนที่ toxic อันนี้ไม่รวมแค่เพื่อนเพื่อนต่างสถาบันหรือสถาบันเดียวกันที่ไปฝึกงานรวมถึงคนอื่นๆด้วยนะครับที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราไปฝึกงานรู้สึก toxic จังเลยอะคำว่า toxic อะครับผมมันก็มันก็มีความหมายตรงตัวอยู่แล้วว่า toxic ก็คือสิ่งที่เขานะอยากระบายออกมาสิ่งที่เขาคิดออกมาแล้วเขาปล่อยออกมาในฐานะที่เราเป็นผู้รับผู้ฟังเรานะครับก็อย่าเอาคำเหล่านั้นมาใส่ใจนะครับยอมรับกับสิ่งที่มันเกินความคาดหมายของเราครับผมแล้วก็ทำใจครับผมว่าเราเนี่ยไม่สามารถจะไปเจอเพื่อนร่วมงานหรือว่าอะไรในอนาคตได้นะเราไม่สามารถเลือกเพื่อนร่วมงานได้นะครับผมแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละอย่างนะครับผมอย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องของ toxic เนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้องเก็บมันมาใส่ใจแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นเราก็ต้องแก้ปัญหา step by step ไปแก้ปัญหาทีละอย่างครับผมอย่างเช่นถ้าเป็นอันนี้ในคำถามนี้ก็คือต้องพักอาศัยอยู่ด้วยกันด้วยครับผมอันนี้เราจะต้องทำยังไงอย่างแรกนะครับผม เราอาจจะต้องปรับตัวและอาจจะคุยกับ เอช อาร์ ว่าเอ๊ะ ถ้าเราไม่สะดวกที่จะอยู่พักอาศัยกับเขาเราลองคุยกับ เอช อาร์ ดูซิว่ามีที่พักอื่นๆหรือห้องอื่นๆที่ว่างที่เขาพอจะจัดหาให้เราได้ไหมหรือว่า แยกตัวออกมาเลยนะครับผมซึ่งการแยกตัวออกมานี้เราจะต้องเป็นคนดำเนินการสอบถามทาง เอช อาร์ ก่อนว่าเราจะออกมา พักข้างนอกได้ไหมแล้วก็ค่าใช้จ่ายเองเราจะ support เองได้ไหมอย่างเงี้ยครับผม